สวัสดีทุกคนคลิปนี้ป้านาจะมาพาชมจำนวนผลิตเหรียญกระสาบหมุนเวียนนะคะเหรียญสตางค์ทอนพศค่ะเหรียญกระสาบหมุนเวียนแต่ละพศนะคะจำนวนผลิตนะคะ มารับชมกันนะคะพศเริ่มจากปี สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด นะคะสิ้นสุดที่ปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบ ค่ะมารับชมกันแต่ละพศจำนวนผลิตเท่าไหร่นะคะเพื่อที่จะประกอบในการ สะสมค่ะนะคะเริ่มจากปีแรกนะคะสองห้าสามหนึ่งค่ะจำนวนผลิตนะคะ หก หมื่นสองร้อย เหรียญนะคะ ชมต่อค่ะ ปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบสองนะคะจำนวนผลิต ร้อยล้านเหรียญค่ะร้อยล้านเหรียญนะคะสามสองพศสองพันห้าร้อยสามสิบสามไม่มีนะคะป้านัทไม่สามารถที่จะหามาให้ท่านผู้ชมรับชมได้นะคะป้านัทขอข้ามมาเลยนะคะสองพันห้าร้อยสามสิบสี่นะคะจำนวนผลิตนะคะหนึ่งล้านสามแสนแปดหมื่นหกร้อยเหรียญค่ะ ต่อเลยค่ะสองห้าสามห้าค่ะสองห้าสามห้านะคะจำนวนผลิตนะคะสิบสามล้าน แปดแสนห้าพันเหรียญค่ะสามห้าสามห้าค่ะ ต่อกันเลยค่ะสองห้าสามหกค่ะพศสองพันห้าร้อยสามสิบหกนะคะจำนวนผลิตค่ะสิบล้านห้าแสนห้าหมื่นหกพันเหรียญค่ะ ต่อค่ะสองห้าสามเจ็ดค่ะสองห้าสามเจ็ดจำนวนผลิตเยอะแยะมากมายนะคะร้อยห้าสิบล้านเก้าแสน เก้าหมื่นแปดพันเหรียญค่ะนะคะเยอะสุดในที่ผลิตมานะคะร้อยห้าสิบล้านค่ะสองห้าสามเจ็ด ต่อมาค่ะพศสองห้าสามแปดนะคะสองห้าสามแปดจำนวนผลิตค่ะห้าสิบสามล้านเจ็ด แสนเหรียญค่ะห้าสิบสามล้านเจ็ดแสนนะคะสองห้าสามแปดค่ะพศสองพันห้าร้อยสามสิบเก้านะคะปีนี้ผลิตกาญจนาด้วยนะคะที่ออกมาหมุนเวียนใช้ค่ะสองห้าสามเก้าจำนวนผลิตเพียงสิบเจ็ดล้านเหรียญเท่านั้นนะคะสิบเจ็ดล้าน แปดหมื่นหกพันเหรียญค่ะ ค่ะต่อกันเลยนะคะที่พศสองพันห้าร้อยสี่สิบค่ะ สองพันห้าร้อยสี่สิบนะคะสองห้าห้าศูนย์ค่ะจำนวนจำนวนผลิตนะคะเก้าล้านสามแสนหนึ่งหมื่นหกร้อยเหรียญค่ะ ค่ะมาพศนี้สำคัญนะคะ ติดอันดับนะคะ เป็นที่นิยมที่สุดเลยนะตอนนี้หาง่ายยังพอหาได้ค่ะรองจากสามหนึ่งนะคะ คือพศสองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ดค่ะสองห้าสี่หนึ่งนะคะจำนวนผลิตนะคะ เก้าแสน แปดหมื่นเหรียญเท่านั้นนะคะในในในฐานการผลิตนะคะ ข้อมูลจริงอย่างไรไม่ทราบนะคะ แต่ที่หลักฐานที่ป้านาถได้มานะคะ ยืนยันว่าผลิตเพียงนะคะสองห้าสี่หนึ่งเพียง เก้าแสนแปดหมื่นเหรียญเท่านั้นนะคะ เนี่ยค่ะ ผลิตน้อยหายากนะคะ ราคาเริ่มขยับแล้วค่ะสองห้าสี่หนึ่ง ต่อกันที่พศสองพันห้าร้อยสี่สิบสองนะคะ นี่ก็เป็นตัวติดอีกตัวหนึ่งนะคะสองห้าสี่สองจำนวนผลิตนะคะหนึ่งล้านสามหมื่นเหรียญเท่านั้นนะคะสองห้าสี่สองจำนวนผลิตค่ะหนึ่งล้านกับสามหมื่นเหรียญนะคะ เริ่มหายากแล้วนะคะ ควรรีบเก็บค่ะ ต่อกันเลยนะคะ ไปไวเลยนะคะสองห้าสี่สามค่ะสองห้าสี่สามจำนวนผลิตนะคะหนึ่งล้านหกแสนหกหมื่นหกพันเหรียญค่ะสองห้าสี่สามนะคะจำนวนผลิต หนึ่งล้านหกแสนหกหมื่นหกพันเหรียญค่ะ ต่อมาที่พศสองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ค่ะ สองห้าสี่สี่นะคะจำนวนผลิตนะคะ สองล้านกับหกหมื่นเหรียญค่ะสองห้าสี่สี่นะคะสองล้านหกหมื่นเหรียญค่ะ ต่อมาที่นะคะพศสองห้าสี่ห้าค่ะสองพันห้าร้อยสี่สิบห้าจำนวนผลิตนะคะหกสิบเอ็ดล้านสามแสนสามหมื่นสามพันเหรียญค่ะสองห้าสี่ห้านะคะหกสิบเอ็ดล้านสามแสนสามหมื่นสามพันเหรียญค่ะ ต่อที่พศสองห้าสี่หกค่ะพศสองพันห้าร้อยสี่สิบหกนะคะจำนวนผลิตค่ะเก้า สี่สิบเก้าล้านค่ะสี่สิบเก้าล้าน สองแสนเก้าหมื่นสองพันเหรียญค่ะสองห้าสี่หกค่ะ สี่สิบเก้าล้านสองแสนเก้าหมื่นสองพันเหรียญค่ะ ต่อที่สองห้าสี่เจ็ดค่ะ จำนวนผลิตหกสิบสองล้านหกแสนแปดหมื่นเก้าพันเหรียญค่ะสองห้าสี่เจ็ดค่ะจำนวนผลิตนะคะหกสิบสองล้านหกแสนแปดหมื่นเก้าพันเหรียญ สองห้าสี่แปดค่ะจำนวนผลิตนะคะ ร้อยสิบเอ็ดล้านสี่แสนเก้าหมื่นหนึ่งพันเหรียญค่ะสองห้าสี่แปดค่ะ ร้อยสิบเอ็ดล้านสี่แสนเก้าหมื่นหนึ่งพันเหรียญค่ะ พศสองห้าสี่เก้าจำนวนผลิต หนึ่งร้อยยี่สิบแปดล้านเก้าแสนสามพันเหรียญค่ะ สองห้าสี่เก้านะคะ หนึ่งร้อยยี่สิบแปดล้านเก้าแสน สามพัน เหรียญ สองห้าห้าศูนย์ค่ะ หนึ่งร้อยสามสิบล้านสองแสนสองพันเหรียญนะคะพศสองพันห้าร้อยห้าสิบนะคะจำนวนผลิต หนึ่งร้อยสามสิบล้านสองแสนสองพันเหรียญ สองห้าห้าหนึ่งพระเศียรเล็กนะคะเน้นย้ำพระเศียรเล็กสองห้าห้าหนึ่งพระเศียรเล็ก จำนวนผลิต หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้าล้านหนึ่งแสนหกหมื่นห้าพันเหรียญค่ะ สองห้าห้าหนึ่งพระเศียรเล็กหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้าล้านหนึ่งแสนหกหมื่นห้าพันเหรียญ สองห้าห้าหนึ่งพระเศียรโตนะคะเน้นย้ำพระเศียรโตสองห้าห้าหนึ่งพระเศียรโตนะคะจำนวนผลิตสิบแปดล้านสี่แสนห้าหมื่นเหรียญค่ะสองห้าห้าหนึ่งพระเศียรโตสิบแปดล้านสี่แสนห้าหมื่นเหรียญค่ะ สองห้าห้าสองนะคะในฐานการผลิตระบุว่า จำนวนผลิตห้าสิบเก้าล้านหนึ่งแสนเจ็ดพันเหรียญแต่ในระบบหมุนเวียนหาไม่เจอนะคะสองห้าห้าสองฝากไว้พิจารณาด้วยนะคะสองห้าห้าสองจำนวนผลิตระบุว่าห้าสิบเก้าล้าน ห้าสิบเก้าล้านหนึ่งแสนเจ็ดพันเหรียญ สองห้าห้าสามนะคะ จำนวนผลิตหนึ่งล้านเก้าแสนห้าหมื่นสามพันเหรียญค่ะสองห้าห้าสามนะคะหนึ่งล้านเก้าแสนห้าหมื่นสามพันเหรียญ สองห้าห้าสี่นะคะป้านาไม่อยากพูดจำนวนผลิตเลยสองห้าห้าสี่นะคะ จำนวนผลิตที่ป้านาต้องอ้างอิงนะคะในหนังสือที่ป้านาอ่านนี้นะคะจำนวนผลิตนะคะสองห้าห้าสี่นะคะ สามล้านเหรียญค่ะแต่ในระบบเยอะมากนะคะอันนี้ป้านาขอฝากไว้พิจารณาด้วยนะคะสองห้าห้าสี่นะคะจำนวนผลิตน้อยแต่ในระบบหาเจอเยอะมากค่ะ ต่อมาที่สองห้าห้าห้านะคะจำนวนผลิตนะคะหนึ่งร้อยยี่สิบสี่ล้านหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเหรียญค่ะสองห้าห้าห้านะคะหนึ่งร้อยยี่สิบสี่ล้าน หนึ่งแสน หนึ่งหมื่นเหรียญค่ะ สองห้าห้าหกค่ะจำนวนผลิตนะคะหนึ่งร้อยหกสิบห้าล้านเหรียญค่ะสองห้าห้าหกนะคะหนึ่งร้อยหกสิบห้าล้านเหรียญ ส สองห้าห้าเจ็ด จำนวนผลิต เจ็ดสิบสี่ล้านสองแสนเก้าหมื่นเก้าพันเหรียญค่ะ สองห้าห้าเจ็ด นะคะ เจ็ดสิบสี่ล้าน สองแสน เก้าหมื่นเก้าพันเหรียญค่ะ สองห้าห้าแปด ค่ะจำนวนผลิตนะคะ เก้าสิบเอ็ด ล้านเหรียญค่ะ สองห้าห้าแปด จำนวนผลิต เก้าสิบเอ็ด ล้านเหรียญ สองห้าห้าเก้า ค่ะ สองห้าห้าเก้า จำนวนผลิต แปดสิบสองล้านสองแสนสองหมื่นห้าพันเหรียญค่ะ สองห้าห้าเก้า จำนวนผลิต แปดสิบสองล้านสองแสนสองหมื่นห้าพันเหรียญ สุดท้ายนะคะ สองห้าหกศูนย์ นะคะ สิ้นสุดในเหรียญหมุนเวียนในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้านะคะ ปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบ จำนวนผลิตนะคะ สองร้อยล้าน สองร้อยแปดล้านแปดแสนแปดหมื่นหนึ่งพันเหรียญค่ะ สองห้าหกศูนย์ จำนวนผลิต สองร้อย แปดล้านแปดแสนแปดหมื่นหนึ่งพันเหรียญนะคะ ขอจบ ไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ขอบพระคุณทุกท่านที่รับชมนะคะ ขอให้ทุกท่านนะคะ จงมีความสุขกับการสะสมค่ะ สวัสดีค่ะ